ยาสีฟันวันเดอร์สมามเสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้มเียบร้ววอยค่ะพาท้งวานเลยอืดีๆกั้นนหน่โทรมาไหมจะทำงานฮัลโหลเออเจสกำลังจะทำงานดูแลเขาดีๆนะอาบน้ำให้แล้วก็เอากระดาษเช็ดชู้ซับแถวๆซอกหน่อยซอกขาเออซับหน่อยนะแล้วก็ฉีดน้ำหอมด้วยนะจ๊ะนี่หวีผมให้เขาดีๆ แล้วเปิดแอร์ให้ฉ่ำเลยนะห้ามเกิน20องศาไม็นอันขาดดูให้เขาด้วยจัดให้เต็มที่เลยเออเจ๊จะ้สบายใจนะห่วยนี่อะไรอ่ะนี่นี่มีพิรุษเห็นไหมดูแลดีขนาดนี้ใช่หัวใหม่ใช่ไหมัวไม่อยู่สามอาทิตย์หาผัวใหม่เลยนะทำไมอ่ะเราแล้วไอไวแล้วได้เอาไวนะไม่ใช่เข้าใจผิดกันใหญ่แล้วที่พูดถึงเนี่ยก็คือคนที่ดูแลน้องหมาหนูทำไมต้องมึงนะ เอาคนดูแลน้องหมาทั้งผัวใช่ไหมเราจะเอาได้เลยนะจะให้ใช่คือแม่บ้านทำไมต้องดูแลดีขนาดนั้นวะเออนี่ไปเปล่าของเจ๊เนี่ยแบบนี้ถือว่า พื้นๆนะจ้าธรรมดาหมาเนี่ยนะมีคนที่คลั่งนี่กว่าเจ๊อีกอู้กูคลั่งอะไรคลั่งอะไรคลั่งหมาเนี่ยคลั่งหมาเนี่ยรักหมายิ่งกว่าใครในบิาเนี่ยคุณแคนเขารักอ่ะเขายอมจริงๆนะเราจะเปิดรายการกันก่อนค่มคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงที่มาหาเองแหมเจ๊ตอนนี้น้องหมาที่เจ๊ดูแลเนี่ยเขาประงมตัวเนี่ยในกรุงเทพที่บ้านเทพมีเย็บสามที่โคราชเจ็ดทั้งหมดสามสิบตัวเดี๋ยวก่อนที่พูดนี่หมาหรือมดคะ เยอะมากนะเป็นลังเลยนะเนี่ยตรเขาเยอะจริงเขาเยอะจริงโอ้โหแต่แขกรับเชิญของเราต้องบอกเลยว่าคนนี้พิสูจน์ต้องย้อมแพ้นางคือทุ่มทุ่มเยอะยังมีคนเยอะกว่านี้เหรอคะแม่เนี่ยหนูคนนี้เยอะแล้วนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแขกรับเชิญแล้วเอามาประกบกันเลยแล้วเล่าให้ประกบเลยนะว่าใครเป็นใครผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมจากเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนอยู่กันคืออยู่ๆออกมาสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ประสบความสําเร็จ หลักแสนบาทต่อเดือนเลยนะขอต้อนรับคุณกิ่งค่ะจากร้านเจ้านางแซบค่ะอันนี้คือแบรนด์ชื่อว่าเจ้านางแซบค่ะเจ้านางแซบใครเป็นเจ้าเหรอคะ <c oughs> คืออันนี้จะเป็นฉายาตอนสมัยเรียนนะคะเพื่อนจะเรียกตอนตอนที่เรียนว่าเป็นเจ้านางเจ้างแล้วก็เลยก็เลยใช้ชื่อฉายามาเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ อาหารข้างหน้าเรานี่นะคะยื่วน้ำลายมากคุณผู้ชมค่ะแต่แต่ว่ากินมากใหญ่จะาูดเรื่องน้องหมากดเห็นบอกว่ามีเลยนะการดูแลน้องเนี่ยเสียเงินไปเป็นแสนๆก็มีใช่ค่ะต่อเดือนเหรอคืออย่างนี้ค่ะ เดิมเลยเนี่ยกิ่งอ่ะค่ะเป็นเป็นโรคที่เครียดทีนี้คุณหมอเนี่ยเขาก็เลยแนะนําว่าให้ลองเลี้ยงน้องหมามันจะช่วยบาบัดเธอใช่ไหมใช่ค่ะทําบ้านให้เขาอยู่เปิดแอร์เขาแล้วก็เห็นบอกว่าทําบ้านนี่คือบ้านเป็นหลังๆเลยใช่ไมใช่ค่ะทําบ้านเป็นหลังๆให้เขามีน้องทั้งหมดกี่ตัวน้องทั้งหมดมีทั้งหมด4ตัวียค่าใช้จ่ายเป็นแสนเลยเหรอก็จะมีน้องตัวหนึ่งอ่ะค่ะเขาเป็นไถ่ทองแดงอ่ะนะคะแล้วทีนี้เราก็เลยไข่ทองแดงคือไถ่ใบเดียวใช่ค่ะคือน้องน้องเป็นโกลเด้นแล้วน้องมี ไข่ใบเดียวคือถ้าถ้าเก็บไว้ในอนาะคตอะค่ะเราเกรงว่าเขาอาจจะเป็น,ปนมะเร็งใน่ไน่เดือนหนึ่งใช้ เงินค่าใช้จ่ายสําหรับดูแลน้องหมารวมอาหารรวมเบ็ดเสร็จที่อยู่ความสุขสบายไปเที่ยวแต่ละทริปด้วยก็2อถึงสามค่ะคุณแม่สองสองถึงสามหมื่นบาทต่อต่อต่อสี่ตัวหรือว่าต่อตัวเดียวต่อสี่ตัวค่ะเท่ากับสี่ตัวอะไรเงี้ค่ะเราค่อนข้างจะใส่ใจลูกเราเหมือนรวมทั้งรวมทั้งแบรนด์ของต้องบอกว่าเจ้านางแซบเองก็ใส่ใจมากๆเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เราอยากให้เล่าท้าวความว่าให้ความสนใจหรือใส่ใจคนในครอบครัวรวมทั้ง สัตว์เลี้ยงขนาดไหนแล้วเธอจะทําอาหารออกมาได้ดีขนาดไหนเอามาดูมาดูอาหารของเราวันนี้มีอะไรบ้างสําหรับแบรนด์เจ้านางแซบคืออะไรบ้างคือแบรนด์เจ้านางแซบนะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะประเภทแรกจะเป็นพริกทอดนะคะพริกทอดจะมีเป็นรสต้มยำนะคะแล้วก็รสดั้งเดิมนะคะสรสสองรสชาติค่ะแล้วนี่แหละ อ่าอันนี้จะเป็นประเภทของน้ําพริกนะคะ,ะน้ําพริกเนี่ยของกิ่งจะมีทั้งหมด3ประเภทนะคะจะเป็นน้ําพริกนรกปลาสลิดนะคะ,ะน้าพริกปลาย่างเมงดาแล้วก็น้ําพริกปลาสลิดค่ะ,ะเราทาแบรนด์เจ้านางแซบนะคะอันนี้เราจะทําเป็นมาตรฐานส่งออกนะคะแต่ทีนี้ด้วยความที่คุณสามีอะค่ะเขาทํากับข้าวอร่อยมากแล้วเขามีสูตรของเขาในการทาทาอาหารของเขาเราก็เลยคิดคุว่าอ๋อในเมื่อเรามีน้ําพริกแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยอยากจะมีอาหารโฮมเมดเพิ่มขึ้นค่ะก็เลยผลิตมาเป็นแบรนด์เจมแซ ซึ่งเป็นอาหารโฮมเมดแยกออกมาอีกจากเจ้านางแซมค่ะก็จะเหมือนหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวใช่ใช่ค่ะก็จะมีเป็นในส่วนของตัวสันนอกนะคะเราจะใช้สันนอกหมูนะคะตัวนี้จะมันน้อยนะคะเหมาะสําหรับคนที่รักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะสามารถนําไป่อยใช่ค่ะก็คือสามารถทานได้แต่ถ้าเกิดใครอย่างสายกิ่งอย่างกิ่งเนี้ยค่ะจะชอบตัวนี้ติดมันติดมาใช่อันนี้ก็จะเป็นใช้เป็นตัวคอหมูนะคะซึ่งซึ่งกิ่งอจะเลือกเฉพาะคอหมูแท้ซึ่งในหมูหนึ่งตัวเนี้ยคอหมูเขาก็จะมีอยู่แค่หนึ่งถึงสอ กิโลคือจะมีมากตอตอนตัวเนาะค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อโคขุนค่ะซึ่งซึ่งกิ่งจะคัดเป็นในส่วนของเนื้อแล้วมาผ่านกรรม<อ>พิธีตารพิธันทุกชิ้นเลยนะ,ะคือความพิธีพิธันของคนนะ โอ้โหเห็นเจ้านางแซ่บแต่ละเมนูต้องร้องซีดเลยค่ะชวนน้ำไหลไหลมากไม่ว่าจะกินพริกทอดที่เคี้ยวกรอบเพลินในราคา150บาทเท่านั้นหรือจะอร่อยแซ่บไปกับน้ำพริกสูตรเด็ดที่คลุกคราวแก้มพักสดก็ดีอ๋อหรือจะเลือกโรยบนไข่เจียวก็ได้ชวนกินทุกจานเลยสำหรับน้ำ นั้นกระปุกละ130บาทค่ะแต่ถ้าจะให้ดีนะต้องกินคู่กับเนื้อแดดเดียวอปโโโันจิมปันจิมข้าวเหนียวเนาะอร่อยเหาะเลยสำหรับเมนูนี้เป็นของสามีเจมเซบเขามีให้เลือกทั้งเมนูสันนอก159บาทหรือจะเป็นขอหมูนุ่มๆ259บาท เนื้อโคขุนเขาก็มีในราคา2องบาทโอ้ยโโเด็ดเด็ดดีๆโด,ดนๆดนดนทั้งน,นั้นแต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้เหมาไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมรับรองว่าอร่อยกันทั้งครอบครัวต้องบอกว่าฝั่งน้ำพริกกับพริกทอดค่ะ,คะลูกค้ากลุ่มส่วนใหญ่เป็นใครส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้านะับปัจจุบันนี้นะคะจะเป็นลูกค้าที่ติดตามใน Facebook ซึ่ง<อ>ซึ่งปกติอ่ะกิ่งจะเป็นคนที่ชอบการโพสต์อาหารการทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ย ไปไหนมาไหนก็โทรตรงไหนอร่อยตรงไหนชอบคพือเขาก็จะมั่นใจว่าเราเราทำอาหารอร่อยหรือเราเลือกทานของอร่อยที่เด็ดไปกว่านั้นคุณแม่ก็บอกว่าเห็นสั่งซ้ําสั่งแล้วสั่งอีกเอยนะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำาล่อคะเหตุผลของเขาคือเขาเขาชิมรสชาติแล้วเขาถูกใจแล้วก็อย่างของกิ่งอะค่ะจะค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของตัววัตถุดิบค่อนข้างมากนะคะอย่างอย่างตัวน้ําพริกปลาสลิดอะค่ะของกิ่งอะค่ะก็จะเป็นปลาสลิดจากบางบ่อแล้วในปริมาณ100กรัมอะค่ะ ตัวเนื้อปลาสลิดอะค่ะจะกิ่งใส่เยอะเลย42เปอร์เซ็นต์ในนี้มีเนื้อปลาสลิดเพียวๆเกือบ50เปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งคือเนื้อปลาเอางี้ดีกว่าคือคุณเคี้ยวไปตรงไหนก็เจอแต่เนื้อปลาใช่ค่ะแล้วมันเก็บได้นานแค่ไหนตัวน้ำพริกอะค่ะจะเก็บอยู่ได้6เดือนนะคะของกิ่งจะไม่ใช้วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสเลยแต่จะใช้วิธีการถนอมอาหารด้วยการในตดเจนนะค่ะโอ้ยางงี้ก็ส่งออกได้สบายเลยใช่ค่ะแต่กจริงๆสวยมากใช่ค่ะตอนนี้ของกิ่งมี ออกไปที่ประเทศบาเลนนะคะเขาชอบตัวไหนลูก ของบาเลนจะชอบเป็นตัวพริกทอดรสต้มยำอะไรอย่างนี้นะคะรสต้มยำคือเขาจะทานเป็นเสแนใช่ค่ะกับตัวน้ำพริกปลาสลิดอ่ะค่ะซึ่งน้ำพริกปลาสลิดเนี่ยคือคนต่างชาติเขาจะไปทานกับสลัดแล้วเขาก็จะโรยอ๋อโรยอ่าโรยโรยหน้สลัดเป็นท็อปปิ้งไป่ค่ะหรือว่าทานกับคู่กับอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูวอันนี้เชลหนูเหรอลูกใช่ค่ะนี่ที่ต่างประเทศค่ะอันนี้หอันนี้คือเชลต่างประเทศเหรอใช่ใช่ค่ะอันนี้ที่ประเทศบาเลนค่ะส่งออกเยอะไหมคะณตอนนี้ของกิ่งพึ่งส่งไปอยู่ที่สองล็อต นะคะร oh. อตหนึ่งก็จะตอนนี้ยังยังปริมาณเป็นช่วงที่ทดลองตลาดหลักๆคืออยู่ในเมืองไทยนี่แหละคืออยู่ในเมืองไทยและส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่มาซื้อแล้วซื้อซ้ากลับไป oh. กลับไปแนะนํากันบอกต่อกันปังจริงกับตัวจริงเจ้าดังแซบแบรนด์ฝีมือคนไทยแต่ว่าดังไกลถึงตะวันออกกลาง เก่งจริงๆเลยนะพี่กิ่งคนนี้เดี๋ยวพักให้แม่ม่เขาชิมน้ำพริกกันแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะช่วงหน้าดีว่าตัวแม่เจนนฟ่าฟร์ครีมเขาก็จะมาทำกินกับพวกเราด้วยแล้วนี่นะ จะมีผู้ที่เขาจะมาหาลูกน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เลยพวกเราสามคนอยากจะปั้นคุณแม่ให้เป็นใครหมอะใครหมอะคุณแม่หมอะที่สุดคุณแม่ไ้องมามองหนูสามคนหนูสามคนเนี่ยมันธรรมดามากของที่มันพิเศษและของแปลกเชื่อใจยากนี่เลยวจะสอนเลยสอนเลยต้องสอนก่อนแต่ลองร้องให้ฟังสักประโยคนึงก่อนเอาเอาเพลงเพลงที่คุณแม่เพลงคุณแม่ที่สุดคุณแม่ถนัดมากเพลงนี้ร้องเมื่อไหร่คนตกมือกันเกลียวนี่ไงนี่ไงบอกฮะใจพี่หายว่างไปอ่ะ มันจะไม่ได้ได้ยังไงสี่คำสี่คีย์มีใครทําได้อย่างนี้บ้างเดี๋ยวดีด่ากันเลยก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะเพลงที่ไหนอ่ะมีคีย์เดียวกันทั้งสี่คำเนี่คุณแม่หนูคุณแม่ร้องโีเคใชียหมใจพี่ห้าไวกยเดี๋ยวคุณแม่ทำไมรู้สึกคันหูเงี้ยเจ้าขนเลยแล้วอย่า ร้องอย่าร้องให้หยุดเหรอให้เราหยุดเราต้องหยุดนะทำไมอราไปสมาหรกินกันเหรออย่าอย่าอย่าใช่ไหมกลัวใช่ไหมคุณแม่กลัวจะต้องปะทะกับเขาทำไหมเออกลัวสิแม่เอาแม่เออเอาเต้เอาเต้ดีว่าหรอดีว่าดีว่าดูขนาดเจนี่โฟล์คิดว่ายังไม่กล้าปะทะกับแม่ไหนร้องสิใจพี่หายวอกแม่ร้องไงใจพี่หาย ที่อย่างแรกจพีหายว่าไม่ต้องฟังเพลงนี้ไงทงกน้นเลยดังมันเฉลียมันเฉลียมามานั่งคุยกันตรงนี้ด้ไหมาคุณกเจนนีเฟร์คิมสดค่ะสดค่ะสดีค่ะดสวยแซ่บไม่เปลี่ยนนะิดเก่งดีว่า สุดยอดคนนี้วันนี้บอกว่าสวยแซ่บไม่เปลี่ยนถูกต้องอย่าเปลี่ยนช่องด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะนานๆทีมารายการผู้หญิงธรรมหากินนะคะเราก็มีของดีๆมาแจกกันค่ะใครเปลี่ยนเนี่ยเสียใจนี่รู้จริงๆแล้วพี่คิมอะทำงานเยอะทำงานเยอะมากทุกวันนี้ยังอัดรายการไปนู่นไปนี่นอกแบบคือความที่แบบปีนี้นะคะอายุห5ห้าแล้วคุณสุ 55้าบห้าแล้วทำไมยังดูปลาดเปียวเละคุณแม่ปลาดเปียวคือตลอดชีวิตเป็นคนที่ร้องเพลงกลางคืนแล้วก็การร้องเพลงของเราเนี่ยร้องไปตามที่ต่างๆที่นู่นที่นี่ต่างสงหวัดเราก็ร้องร้องเพลงเนี่ยนะ30ปีอายุตอนนี้ห้าห้าปีแล้วไม่แก่ได้ไงหนูแม่ลองคิดดูนะอะไรที่มันควรจะมานะใครบอกว่าโอ้ยเราไม่เห็นแก่เลยอตรงริ้วลอยที่หน้าผากนะมันต้องมา ตีนแกต้องมานะคะนี่นี่ใต้ตาก่อนหน้านั้นมันมามากเลยคุณชลอมใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องน้ำหมักล้องแก้มเนี่ยพอผิวคนจีนเนี่ยนะมันจะเห็นชัดมากมากคือเอดีเลยคืออะไรมันก็เห็นชัดมากๆเลยจนวันหนึ่งเนี่ยเจอเพื่อนคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นหรือเปล่าคือหน้าเขาอะอิ่มชุ่มชื้นแล้วมันก็ดูสดใสเขาบอกว่าไม่ได้อ้วนขึ้น แต่ว่าใช้ครีมกระปุกแดงๆที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์ออะไรไตรลาไงไตรลาไตรลาเลยไตรลาจิน่าเขาบอกไตรลาไตรลาไตรลาจิน่าบอกเอ้าเต็มปในทีวีเต็มไปหมดเลยเอาเลยสิคะลองเลยสิคะนี่เลยค่ะคุณครั้งแรกที่ปะกันนะคะคุณดูเนื้อครีมเขาก่อนนี่เน็งไหมเข้มข้นค่ะเห็นบ้างเข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายนะคะเป็นเนื้อเซรั่มที่มองปุ๊บรู้ทันทีอะ ตักว่าของดีพี่คิมใช้ครั้งแรกรู้สึกไงพี่ช่วงแรกนะคุณสุที่ใช้เนี่ยไอที่เขาว่าแบบเฮ้ยหน้ามันอิ่มน้ําชุ่มชื้นแล้วก็สดใส เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเราคิดเลยนะว่าฉันไปทําอะไรอยู่ถึงเพิ่งมาสายเพราะมันแวบไปแวบมาเราจะไม่เชื่อของในทีวีอะไรที่ทอขายในทีวีเราจะเป็นคนที่แบบอค่อนข้างจะไม่เชื่อแล้วเราด้วยความที่เราอยู่ในแวดวงนี้เราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจ้างมาพูดอจ้างมาพูดใช้จริงใช้ไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้จนมาได้ลองใช้เองไอความคิดของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยเฮ้ยของเขาดีจริงเหมือนกับที่เขาคุยกันไว้ใน ทีวีตอนที่เขาม,มาทอกเฮ้ยมันดีจริงๆนะใช้มาสักระยะหนึ่งเลยนะไอ้ลิ้วตรงเนี้ยนาผากันเป็นเส้นๆๆ่ๆๆะผ่านไปสักประมาณแบบกระปุกที่สองอ่ะขึ้นกระปุกที่สองเ่ยนะไอ้ลิ้วรอยที่มันอยู่ที่หน,น้าผากเนี่ยนะคะตีนกาใตา้ตาล่องแก้มจุดด่างดําต่างๆมันแลดูเบาลงแล้วก็หน้าที่สําคัญหน้ามันใสแล้วเราเนี่ยนะ ผิวแพ้ง่ายอย่างเราไม่แพ้หนูแม่ไม่แพ้เลยแล้ววันนี้ผู้หญิงถมาหากินเรารู้ว่าถมาหากินน่ะมันเหนื่อยกว่าจะได้เงินมามันยากเราต้องเอาโปรดีๆมาให้เขาให้เขาคุ้มคุ้มสุดๆเลยโปรที่ให้วันนี้นะคะโปรหรอโปรวันนี้นะคะที่ให้ในรายการนี้นะต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียบหนูแม่หนูแม่ต้องรู้นะเราเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตถ้ามาถึงรายการเบ้งๆบงดีๆอย่างนี้แล้วบอกเธออย่ามาให้ฉันเสียหน้านะต้องให เอามาให้คุ้มๆเยอะๆเลยนะคะเงินไม่มีเงินเดือนยังไม่ออกไม่ใช่ปัญหาค่ะไม่ต้องคิดเยอะค่ะคิดอย่างเดียวคือโทรจองโปรให้ทันค่ะคุณเพราะถ้าไม่โทรวันนี้อย่าหวังว่าจะได้อย่างนี้นานมากกว่าจะได้เงี้อยอะคุณนโทรศัพท์มานะคะโทรมาที่157 7หรือ line l ลน์แอด o y Latina ค่ะวันนี้ให้200สายค่ะรวันนี้นะคะนี่คุณหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะ แถมขนาดพกพาอีก3กระปุกนะคะเซรั่มล้วนๆ5ชิ้น8,800บาทไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายแค่2,990บาทบาทเซรั่มล้วนๆนะคะ5ชิ้น8,800บาทไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายแค่2,990บาทใช้ได้นาน3เดือนตกวันละแค่35บาทเองค่ะไอ้นิสัยอย่างเราเนี่ยนะคุณสุหายเราเนี่ยเป็นนิสัยว่าถ้าไม่อร่อย ของไม่อร่อยไม่กินของไม่ดีไม่ใช่ไม่มาพูดให้เสียชื่อเราเลือกได้เออเราเป็นนักร้องอ่ะใครๆก็รู้นักร้องมันไายได้ดีกว่ามันั่งทอล์กแล้วพูดไม่จริงเขาก็ว่าเราอีกแน่นอนหลายคนอาจสงสัยว่าพูดถึงเรื่องเซรั่มความสวยความงามทำไมให้เจนนิเฟอร์คิมมาพูดแล้วบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้มาขายความสวยแต่เจนนิเฟอร์คิมมาขายความจริงไม่ขายความสวยมาขายความจริง ความจริงก็คือผิวสวยคุณซื้อได้ด้วยไตราลาติน่านะคะคุณแม่สองร้อยสายไม่พอแล้วเอแล้วเหลือไม่เท่าไหร่แล้วคุณแม่สองร้อยสายหนูว่าร้อยไประหว่างที่พูดน<ม>ีหมดไปแล้วนะได้ไหมนั่งเรียงเียงกันอย่างงี้เป็นคนใจถึงใจกว้างกันหมดแล้วหนึ่งร้อยสายเพิ่มอีกมันต้องอย่างนี้เงินมีเมื่อไหร่ ค่อยจ่าแค่กดจองให้ได้นะคะกดจองให้ได้ก่อนเลยโทรมาที่1577หรือ Li n e แอดรอยลาจีน่านะคะอตอนนี้เพิ่มให้อีก100สายแล้วนะ,ะนี่โปรง,งเรานะคะ1กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก3กระปุกนะคะ5ชิ้นปกติ8,800บาทเหลือแค่2,990บบาทใช้ได้นาน 3เดือนวันละ35บาทเบาๆค่ะมากเลยไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ใช้หนูแมพพี่หมูดีหลบก็ใช้นะคะอายุ65แล้วนะคะปานธนพรเชฟป้อมนะคะปุ้ยพี่มนวันนีโน่พี่แซมอยู่ล้นันใช้เลยแล้วข้อดีของตรลาชิน่าคือถ้าพรีเซนเตอร์คนนั้นไม่เคยใช้หรือลองใช้มาก่อนเป็นเวลาอย่างต่ำหนึ่งปีเขาไม่จ้างเขาไม่ให้คุณมาพูดเพราะอะไร คนเราเวลามันพูดออกจากใจอ่ะมันจริง<ช>มันใช่มากกว่าที่แบบพูดตามสคริปต์<ช>พวกเราใช้แล้วใช้จริงแล้วถึงได้มาพูดกล้ามาพูดกันนะคะอตอนนี้เหลือไม่น่าถึง100สายแล้ว,ลวนะคะหมดไหมหมดไหมคุณผู้ชมหนึ่จโทเดี๋ยวนี้เลยนะออจะหมดแล้วนะนั่นน่ะใช่อีกทีหนึ่งนะคะสุดท้ายแล้วรีบถอยทันนะคะคุณคุณจะได้สิ่งนี้ค่ะคุณ1นึกระปุกใหญ่แถมอีกห่งกระปุกใหญ่ แถมขนาดพกพาอีก3กระปุกนะคะเซรั่มล้วนๆ5กระปุกปกติ8,800บาทเหลือเพียงแค่2,990บาท3เดือน3บบาทต่อเดือนสามสบาทต่อวันใช้ไปยาวๆ3เดือนนะคะตกวันละแค่35บาทเองค่ะคุณถูกกว่าชาไข่มุกอีกคนส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองก่อนนะคะพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะคะ ของถึงมือค่อยจ่ายยังได้เลยนะคะเชื่อแม่นะคะว่าหาโปรดีๆอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะต้องเจนิเฟอร์คิมคนเดียวที่มาให้ในรายการนี้นะคะโทรมาจองที่1577หรือ Line แอดเทรลลาจีน่ค่ะนี่เลยลิฟต์หนค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจนิเฟอร์คิมค่ะขอบคุณมากค่ะคุณคิมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสชกครู่หนึ่งค่ะ กินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด SOS Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวดคุณผู้ชมฟังแล้วจะตกใจปกติเวลาเราขายน้ำพริกขายน้ำปลาเราเราต้องให้คนหลายคนชิมใช่ไหมกว่าจะได้ที่เป็นยังไงบ้างชอบไหมล้วก็บอกต่อแต่สำหรับของคุณกิ่งคุณผู้ชมรู้ไหมลงขายครั้งแรกขายเพียงแค่18วันควันคือ เกลี้ยงหมดเลยหนูเตรียมมาเท่าไหร่เตรียมมา500เซตค่ะเซตละหโล2 5 0 0กร้อยก็เกลี้ยงเลยอ่ะค่ะหมดเลย2,500กระปุกอ่ะแสดงว่าการตลาดเขาเก่งมากส่วนใหญ่จะเป็นการกลับมาซื้อซ้ำค่ะซูลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำในรอตแรกนะคะไม่ต่ำกว่า3-4ครั้งนะคะในรอบแรกค่ะคือเขาไปไปลองชิมคือกิ่งจัดมาเป็นเซตคือกิ่งต้องการอยากให้ทุกคนลองชิมแล้วก็ดูว่าชอบชอบรสชาติไหนจริงๆอะส่วนใหญ่เขาก็พอพอครั้งที่สองพอเขาทานปุ๊บเขาก็ อ่าบางคนก็ชอบรถนี้รถนี้ก็คือสั่งกลับมาซื้อซ้ําซื้อซ้ำมันก็เลยทําให้รถแรกหม,หมดหมดเร็วแต่ส่วนใหญ่นะคะที่ที่กิ่งทำเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้าก็จะซื้อกลับไปเป็นเซตเหมือนเดิม,มค่ะก่อนที่จะมาขายน้ําพริกทั้งหมดเยคุณกิ่งทําอะไรมาก่อนคือก่อนหน้านี้กิ่งเป็นพนักงานธนาคารมา15ปีค่ะ<อ>งานแรกเลยของสายงานธนาคารคือ c เซ็ center ค่ะเป็น c เซ็ center ก่อนอแล้วหลังจากนั้นก็เป็นพนักงานการตลาด การตลาดก็คือเดินไปแนะนําผลิตภัณฑ์ที่เปิดบัญชีไหมคะไปเคาะบ้านไปแบบน็อกดาวรู้จักแบงค์นี้ไหมเปิดบัญชีกัเราสม้ห้าปีแล้วก็ลาออกบอกว่าลาออกจากงานประจำนี่เพื่อน้องหมาโดยตรงเลย่คะเพราะว่าของกิ่งมีน้องตัวหนึ่งที่เขาไม่สบายอะค่ะเขาเขาเขาป่วยที่ที่เขาเป็นทองแดงทองแดงหนูเอาไปผ่าเขาผ่าเสร็จแล้วเขาเป็นเอฟเฟกคือเขาเดินไม่ได้เขาเป็นเขาเรียกอัมพาตตั้งแต่ช่วงหลังค่ะทีนี้เขาก็เลยจะต้อง หาหมอทํากายภาพทุกสัปดาห์แล้วก็ณว,วันที่เขาป่วยเนี่ยเราคืองานเรามันเป็นงานที่ที่เขาเรียกไงคะเครียดแบบมันจะต้องมันต้องโฟกัสที่ลูกค้ามากมาะนะคะเป็นงานที่ต้องใช้ใช้ความวิเคราะห์อ,หอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะกิ่งก็ณวันที่หมาป่วยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะลางานนะคะคุณแม่แบบว่าหัวหน้าคะขอลางานไปเฝ้าหมาอย่างนี้มันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เพราะมันคือความรับผิดชอบถูกต้องไหมคะกิ่งก็เลยต้องไปหาโรงพยาบาลที่มีห้อง v i p ี ที่เราสามารถทั้งรอทั้งรอเั้งรอเฝ้าน้องหมาได้ใช่ไหมใช่ค่ะก็ไปเฝ้าน้องอยู่สองสองสัปดาห์ก็คือพอหนูเข้าไปปุ๊บเขาดีขึ้นแล้วเขารอดตายก็เลยเอามาอยู่ห้องพักใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือสองอาทิตย์หนูก็ดูแลเขาแล้วตอนนั้นเราก็เริ่มคิดแล้วว่าเออเนี่ยอันนี้ขนาดแค่หมาเรายังเป็นแบบนี้นีแล้วถ้าวันหนึ่งมันเป็นครอบครัวแล้วล่ะแล้วเราต้องทํางานแล้วเราแบบไม่มีเวลาที่จะไปดูแลครอบครัวเราจะทํำยังไงหนูก็เลยเริ่มคิดว่า ไม่ได้ล้หนูจะอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วหนูต้องหารายได้พิเศษหารายได้เสริมที่มันจะทําให้หนูเป็นอิสระจากกฎเกณฑ์หรือเวลาเหมือนเงินเดือนประจำนะใช่ใช่ค่ะมันก็เลยเกิดเป็นคือหนูก็ไปศึกษาข้อมูลน้ำมันทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เนี่ยค่ะก็เลยจริงๆไม่ใช่แค่ภาระเรื่องของน้องหมายังมีภาระเรื่อง ลิสินตุ้งสตังนี่สินด้วยใช่ใช่ค่ะก็นี่สินนะคะมันก็จะเกิดตั้งแต่คือคือเรามาจากครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ไม่ได้ร่ำรวยเนาะหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสมัยก่อนนะคะเขาต้องมาทํางานเลี้ยงดูเราเราก็ปากกระตินใช่ใช่ค่ะก็คือเราเคยเห็นสภาพคุณพ่อคุณแม่ต้องยกปูนหนักๆอยู่ในเพิงเพิงเพิงพักเล็กๆเพิงเพิงพักแบบต้องไปขอไฟฟ้าชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ไม่ได้เราจะต้องดูแลเขาให้ดีกว่านี้เราจะต้องทอําทุกอย่างเพื่อให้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 ท่านสุขสบายกว่านี้ค่ะแล้วก็จะมีหนี้สินส่วนตัวที่ที่ตอนนั้นเราอยู่กับแฟนเก่าแล้วโดนแฟนเก่าเ เอาบัตรอะไรของเราไปเงินกันใช่ใช่ค่ะแล้วก็คาระนิสิตี่ทุกนังคือกิ่งก็ทำทำงานทุกอย่างนอกจากทำงานประจำนะคะกิ่งก็จะมีเป็นในหน้าหาบ้านเช่าขายที่ดินอะไรอย่างนี้ค่ะที่ก็ททุกอย่างใช่ใช่ค่ะทุกวันนี้ยังอยู่กับแฟนไหมคะหรือว่าตอนนี้อยู่กับสามีค่ะสามีรเรื่องเก่าใช่ไหมใช่ใช่ใช่ช่วคดีนะที่ได้เจอคนนี้ใช่ใช่คือกิ่งเจอสามีคนนี้ตรงตอนที่กิ่งอ่ะเริ่มป่วยคือคือเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่หุ่นแบบนี้นะคะหุ่นแบบว่าสแลนเดอร์ใช่แล้วคราวนี้เราเริ่ม คือของกิ่งจะเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าภาวะต่อมไทรอยด์ทงานผิดปกติอะค่ะร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมเนาะมันก็เริ่มระบบผ่านก็เริ่มเจงลงเริ่มเจงลงเริ่มไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสามีเขาก็จะคอยดูแลทุกอย่างทํางื่อนบ้างทำให้เกิดแบรนด์นี้ด้วยใช่ใช่ใช่คือเขาเขาเป็นคนผลักดันว่าในเมื่อเราชอบทานเรามีสูตรอาหารทําไมเราไม่ทําอะไรที่ ที่เราชอบที่เราถนัดลงอะไราเงี้ยคือเขาจะเป็นคนใช่ค่ะเขาจะเป็นคนที่คอยให้กําลังใจอะค่ะว่าว่าก็เลยเกิดแบรนด์ของเราขึ้นมานั่นก็ลงทุนหรอลงทุนค่ะลงทุนลงทุนอันนี้ลงทุนช่วงโควิดเลยนะช่วงโควิดถือว่าใจถึงมากใช่ค่ะไม่หนูกล้าแต่คนไม่กล้าคือคนต้องนอนกนเงินนะกิ่งคิดว่าถ้าถ้าวันนี้เราไม่เริ่มเรามัวแต่ครัวว่าโควิดฉันไม่ทำโควิดฉันไม่ก้าวฉันเก็บไว้ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เปลี่ยนก็เราก็ไม่รู้มันจะไปเมื่อไหร่เห็นไหมเขาดยิกมุมคือเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนแล้วเมื่อไหร่มันจะไปคือสําหรับกิ่งกิ่งมองว่ากิ่งควรจะปรับปรับเพื่อให้ให้ให้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้แล้วด้วยการที่กล้าที่จะปรับกล้าที่จะเปลี่ยนนี่แหละคุณผู้ชมค่ะจนมาทําให้เป็นแบรนด์เจ้านางแซ่บชีวิตเปลี่ยนไปเลยไหมเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงคืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยกิ่งต้องตื่นตีสี่ครึ่งเพื่อไปทํางานแล้วก็กว่าจะกลับถึงบ้านสี่ห้าทุ่ะ ตอนนี้ค่ะเริ่มมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่คุณยายโทรมาจะโทรเวลาไหนก็ได้เราสามารถรับสายได้ตลอดทันทีทันทีอย่างเมื่อก่อนนี่เราก็จะแบบยุ่งอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือไม่อย่างน้องหมานี่ก็คือมีเวลาพาไปกายภาพว่ายน้ําดูแลคือเราเดินได้ตลอดเดินได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้กลับมา1 0 0ยเปอเซ็นต์แต่เขาก็เดินได้เอาเอาว่าง่ายๆมีเวลาใช้เงินอีกเยอะได้ไหมเด้ไหว่า เราหาเงินแล้วนี่เราหาเงินของเราได้แล้วอ่ะเนองหาเงินได้แล้วเนาะอะไรลเอ็บอกไม่ใช่แค่น้ำพริกค่ะไม่ใช่แค่หมูทอดมีไข่ด้วย ก็ของกิ่งก็จะมีเปิดร้านขายไข่สดนะคะอยู่ที่เกษตรนวมินทร์42อีกร้านหนึ่งด้วยอันนั้นคือสามีเขาเป็นคนดูแลของเราจะคัดเดียวกับความโดยตรงกิ่งจะเน้นความสดคือถ้าเกิดไข่ไม่สดหรือสินค้าทุกตัวค่ะแม้กระทั่งหมูหรืออะไรเงี้ยค่ะเวลาส่งไปถึงลูกค้าเนี่ยสินค้ามีปัญหากิ่งถ้าใครอยากได้ไข่ให้ไปที่ร้านหนูชื่ออะไรคะชื่อร้านเก็บตังค่ะอยู่ที่เกษตรนวมินทร์42ตอนนี้เบอร์เท่าไหร่ลูกตอนนี้ฟอ๋อตอนนี้คือถ้าเป็นเบอร์ศูนย์เบอร์ใหญ่เนี่ย ใบหนึ <Tipp> ่งตกเกือบ5้าบาทลาคาคือค่อนข้างแรงเป็นรับตัวแทนมารับตัวแทนเคตัวกิ่งอ่ะเปิดเป็นรับตัวแทนแต่ตัวแทนของกิ่งอะค่ะมันจะไม่ได้มีค่าสมัครคือคุณแค่โพสขายสินค้าแล้วคุณก็ได้ค่าคอมไปแล้วออเดอร์เข้ามาให้เราส่งใช่ให้เราส่งของหนูส่งเอาจากหนูถูกไหมถูกต้องค่ะก็คืออยากเป็นตัวแทนนั่งเฉยๆอยู่ที่บ้านถูกไหมทั้งเจมแซบด้วยไหมรวมทั้งหมดเจมแซบด้วยทั้งหมดเลยเอาติดต่อยังไงอะคุณขาอยู่เฉยๆไม่ต้องลงทุนอนั่งโพสต์รูปแล้วขายอย่างดี ีไม่ต้องเก็บสต็อกเพราะทางเราจะเป็นคนส่งออกจากที่นี่จากที่นี่ให้ถ้าอยากเป็นตัวแทนต้องทํายังไงอะติดต่อได้ที่ Facebook เจ้านางแซบนะคะไลน์แอไลน์เจ้านางแซบหรือเบอร์โทรศูนย์แปดแปนะคะติดต่อที่กิ่งได้โดยตรงเลยค่ะคุณผู้ชมอยากจะบอกแบบนี้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราอยู่บ้านเฉยๆเราก็ทําอาชีพได้นะ เป็นเสริมขนาดลีลานะบางวันฉันยังเห็นไลฟ์ขายเสื้อผ้าเลยเอาตอนนี้พีลีลามาเก็ตแล้วแม่อ๋อเหรอเหรอเหรออ่ะอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าอยากมีอาชีพนะโดยไม่ต้องสต็อกของติดต่อได้ที่ Facebook รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นบนหน้าจอให้ตอนนี้คุณเป็นตัวแทนของเจ้านางแซบได้เลยจ้าขึ้นนะใครจะกดนุนไก่ไข่ของนักก่งก็ไปที่เก็บเก็บต่างร้านเกษตรอํานิค่ะจริงๆถ้าไปสอบถามในเพจได้เลยถูกต้องข่า เราขึ้นทั้งหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เพจให้เรียบร้อยแล้วใครสนใจอยากจะเป็นลูกค้าหรืออยากจะเป็นคู่ค้าอยากมีอาชีพติดต่อคุณกิ่งทักคุณกิ่งไปได้เลยวันนี้ขอบคุณแบรนด์เจ้านางแซบนะคะขอบคุณคุณกิ่งขอบคุณค่ะย่อยแลก็ย่ก็เป็นตัวแทนได้แล้วใช่แล้วค่ะจ้าคำคมวันนี้นะคะที่บอกว่าหนูไม่เด็ดพี่กินเผ็ดไม่เป็นหรือเปล่า เผ็ดนะโอ้โหเผ็ดนะจอสัตว์เจนนะใช่เอาหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับเราได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสโมงทางช่องวัน31วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ